Toyota Fortuner รถครอบครัวคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเห็นหน้ากันแบบนี้ได้โปรโมชั่นดีๆแน่นอน คันนี้ขับฟรีไปเลย 60 วัน ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องใช้คนค้ำและที่สำคัญคันนี้นะ มีประวัติไม่มีประวัติเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะจ๊ะคันนี้เลยจ้า ให้ดูตั้งแต่ด้านหน้าทุกคนคันนี้นะคะ เป็นสีดำกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะคันนี้รถบ้านเข้าใหม่วันนี้เลยนะคันเข้าใหม่วันนี้เลยนะคะคันนี้นะแล้วก็เอามารีวิวให้ก่อนเลยนะคะ ตาไฟ มีรอยขุ่นรอยมัวบ้างนะคะ ตามอายุการใช้งานแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเน่ๆดูแลทำความสะอาดให้อย่างดีนะคะ ดูแลทำความสะอาดให้อย่างดีนะคะ ตาไฟเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะทุกคนมีไฟตัดหมอกมาให้อยู่ที่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านข้างด้วยอ่ะให้ดูที่ตาไฟก่อนนี้ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลยมา แล้วด้วยความที่เขาเป็นตัวยกสูงนะเขาจะมีนี่มีกระจกให้ดูตรงนี้เพื่อดูล้อดูอะไรนะคะ อ่ะ แม็กนะคะ เป็นแม็กอลลอยจาก toyota เลยนะยางอันนี้ยางเดิมของน้องเขานะคะยางเดิมของน้องเขาแต่ว่าถ้าลูกค้าจองเน่ๆเปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้นนะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะมาต่อกันจ้ะ สีนะเป็นสีดำๆสวยๆแบบนี้เลยแล้วปกติสีดำแบบนี้นะจะเห็นริ้วรอยชัดมากนะคะแต่อันนี้ขนาดเพิ่งเข้ามานะทุกคน ยังสวยยังสะอาดขนาดนี้เลยยังสวยยังสะอาดขนาดนี้นะคะคันนี้มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะอยู่ที่ด้านข้างทุกคน มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะอยู่ที่กระจกมองข้างหรือว่าตัวด้านข้างนะคะกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะสวยๆเลยนะ คันนี้มีคิ้วมาให้แล้วด้วยนะคะมีคิ้วมาให้แล้วและที่สำคัญใครดูคลิปนี้และสนใจนะคะเน่ๆติดฟิล์มให้ใหม่ไปเลยรอบคัน ติดฟิล์มให้ใหม่ไปเลยรอบคันนะคะและที่สำคัญคันนี้มีที่กันเล็บมาให้แล้วด้วยเป็นโครเมียมนะคะ ที่กันเล็บเป็นตัวโครเมียมนะคะ ข้อดีของที่กันเล็บเวลาคนเล็บยาวๆเปิดรถอย่างเงี้ยทุกคนมันจะไม่ขูดกับสีตัวรถนะคะสวยมากๆฝาถังน้ำมันนะคะก็เป็นโครเมียมนะจ๊ะ สวยไหมใครชอบ Toyota Fortuner นะคะต้องโดนคันนี้ราคาตัดสดอยู่ที่ 715,000 บาทนะคะ 715,000 บาทนะ ได้เป็นสีดำเครื่อง 3,000 เครื่องยนต์ D4D เลยนะคะด้านหลังมีตกแต่งด้วยโครเมียมแล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะ สวยนะคันนี้นะมีไฟเบรกดวงที่3มาให้อยู่ที่ด้านบนนะคะมีระบบการไล่ฝ้านะคะ อ่ะเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ นี่ อ่ะด้านหลังเป็นโช้คอัพเนาะแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นรุ่นปี 2012 นะคะมันก็ยังจะต้องแบบเป็นแมนนวลอยู่ใช้มือนะคะยังไม่ได้เป็นระบบไฟฟ้านะ ด้านในนะคะเป็นเบาะสีเบจนะคะด้านในเป็นสีเบจหมดเลยนะทุกคนนะสวยมากๆนะ ใครชอบนะคะจัดได้เลยคันนี้นะจัดได้เลย ย้ำว่าเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะลูกค้ามีประวัติไม่มีประวัติเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ผ่อนกันอยู่ที่ 15,000 บาทนะคะผ่อนกันอยู่ที่ 15,000 บาท ให้ดูในส่วนของผู้โดยสารตอนที่2นะคะ เป็นเบาะหนังนะนั่งได้สบายมากๆเลยนะคะเป็นเบาะหนังนั่งได้สบายมากๆเลยนะมีแอร์ด้านบนมาให้นะคะนั่งด้านหลังไม่ร้อนนะทุกคน นั่งด้านหลังไม่ร้อนนะคะ นี่มาเดี๋ยวนี่จะให้ดู ด้านในกันต่อให้ดูด้านในกันต่อนะคะมา ดูใกล้ๆเนาะถ้านั่งแล้วเดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะ สวยมากๆเลยนะคะสวยมากๆเลย และที่สำคัญคันนี้เป็น 4 wheel ด้วยขับ4หลายๆคนเฮ้ยทำไมปี 2012 ราคาน้องแอบแรงคันนี้น้องเป็น 4 wheel นะคะน้องเลยราคาโดดนิดนึงแล้วคันนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะจ๊ะพวงมาลัย multifunction นะคะกระจกตรงนี้ก็เป็นออโต้แล้วนะจ๊ะกระจกฝั่งคนขับเป็นออโต้นะคะอันนี้ก็กระจกมองข้างเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะกระจกมองข้างเป็นกระจกปรับไฟฟ้าเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องป่ะไปรอด้านหน้าเลยจ้ะ ตามมาเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่องต่อคันนี้ย้ำว่าเป็นเครื่อง 3,000 นะคะเครื่อง 3,000 นะเครื่องยนต์ D4D มีจมูกมาให้นะไว้ระบายอากาศเนาะ อ้าวหาไม่เจอนะนิ้วสั้นหรือยังไง คันนี้แอบเห็นนะว่าแบตเตอรี่นี่ก็คือเปลี่ยนมาให้แล้วโอ้ยตัวฉันก็ไม่ได้เตียป้านันได้ละยิง อ่ะ ห้องเครื่องนะคะสวยๆเลยทุกคนห้องเครื่องสวยๆคันหน้าเดิมๆเลยนะคะคันหน้าเดิมนะ ก็มีร่องรอยเนาะตรงนี้บ้างนะคะมันก็ตามการใช้งานตามอายุการใช้งานนะคะของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะย้ำราคาอีกรอบหนึ่งคันนี้ราคาตัดสดที่ 715,000 บาทนะคะ 715,000 บาทเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาแป๊บหนึ่งค่ะปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งนะคะ ใครอยากได้นะสนใจคันนี้นะคะโทรมาหาเนเน่ได้เลย โทรเข้ามาหาเนเน่ได้เลยเบอร์โทรขึ้นให้ที่หน้าจอนะคะเบอร์โทรขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วนะคันนี้ลูกค้ามีประวัติไม่มีประวัติเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์และที่สำคัญหลังจากออกรถคันนี้ไปแล้วนะคะขับฟรี60 วันขับฟรี60 วันไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวออกรถ0 บาทด้วยนะคันนี้ ออกรถ0 บาทไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายขับฟรีไปอีก60 วันและหลังจากนั้นค่อยมาผ่อนค่างวดกันนะคะค่างวดอยู่ที่ 15,000 บาท72 งวดนะคะสนใจคันนี้รีบโทรเข้ามาเลยรีบโทรเข้ามาเลยคันนี้เป็นเกียร์4 wheel ขับ4นะคะขับเคลื่อนรถยนต์4ล้อนะสนใจคันนี้โทรมาหาเน่ๆเลยเบอร์โทรขึ้นให้ที่ด้านล่างนะคะคันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นไม่อยากพลาดโปรดีๆแบบนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เลยนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เลยนะคะเพื่อไม่เป็นการพลาดรถสวยๆนะ สำหรับวันนี้นะคะเมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองสวยๆแบบนี้ต้องนึกถึงเนเน่จากสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองนะคะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ